อน้องออม ก็จะมีพี่หวาของเราด้วย แต่ก็มาลุ้นเหมือนกันค่ะว่า ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะจะได้เล่นกีฬาอะไร แล้วก็ เอ่ออยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีกีฬาอะไรให้เราเล่น จริงๆชอบชอบตีแบดค่ะ ชอบตีแบดตีเทนนิส นี่ก็เดาไม่ออกเหมือนกันนะว่าแบบเขาจะมีกีฬาอะไรมาเซอร์ไพรส์เรา แบบชักเกยอร์ไม่ใช่ชักเกยอร์เขาเรียกอะไรอะชักเกยอร์นะที่แบ่งดึงเชือกใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ คิดถึงมาก คิดถึงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเราเจอกันนะคะ เผื่อพี่ๆมาให้กำลังใจกันได้นะคะ วันที่ยี่สิบใครมาเจอกันบ้างคะ ขอดูมือหน่อย ใครมาเจอพวกเราบ้าง เอนจอยกับพี่จูน ขอกำลังใจหน่อย สู้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรอยู่เรื่อง ไม่ว่าปัญหามันจะหาทางออกยากอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้สู้ๆ ถือว่ามันเป็น mission ในชีวิตเราละกัน ดีกว่าไม่เจอปัญหาเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ เจอปัญหาหนูว่ามันยังแบบมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา ท้าทายตลอดเวลา อืม สวัสดี inter fan ทุกคนนะคะ คือตัวนี้คือเผ็ด <laughs> เมื่อกี้ซีส้มตำหนูกินส้มตำอยู่ อืม มีใครจองบัตร Final อี พี กด Final อี พี ทันบ้างคะ ขอดูมือหน่อย ฮัลโหล ทันใช่ไหม วิดีใจด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพี่ชีบอกว่าเดี๋ยวจะมี พี่ชีเขารับเรื่องแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์สด กดไม่ทันก็เป็นทีมหน้าจอให้กำลังใจพวกเราได้เลยนะคะ ทุกคนกินข้าวเย็นหรือยังคะ คือหนูรู้สึกว่ากินส้มตำแล้วแบบ มีแรงมากตอนเนี้ย มันส่วงเอ้ยส่วงทุกคนอาจจะไม่เข้าใจ ส่วงเป็นภาษาอีสานแบบแปลว่ารู้สึกสดชื่น รู้สึกมี energy อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีนะคะอืม ฮัลโหล inter fan นะคะ ลูกอ่านบ่ทัน ใช่ หนูอ่านไม่ทันค่ะแม่ หนูแบบจังหวะก้มจังหวะเงยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> คือหนูจะอ่านที่แบบผ่านตาหนูจะอ่านเลย Love you นะ อืมแล้วก็ อืม หนูกินส้มตำค่ะ เฮ้ย เพิ่งเห็น โอ้คนดูสามพันเก้าสี่พันแล้วอะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะ ฮัลโหล inter fan ทุกคนด้วยนะคะ คือตอนนี้คือเราอะ กำลังกิน <laughs> ส้มตำแล้วคือมันเผ็ด แล้วคือมันก็จะมีความแบบพูดไปซีดปากไป แซ่บไหม แซ่บมาก ใช่ พี่ๆ inter fan เยอะมากจนหนูว่าแบบอ่านไม่ทันตอนนี้ ทักทายภาษาเมียนมาพูดว่าอะไรอะคะ มิง มิง ไม่ใช่ มิงกะลาบา ใช่ไหมอะ หนูขอ search ก่อนได้ไหม แบบ แม่คือตัวเองคือกินข้าวไปด้วยคือเผ็ดแล้วคือซีดปาก มิงกะลาบา ใช่ไหมคะ อืม มีพี่ๆบอกโอ๊ยขอบคุณนะคะ เซา เซาคือภาษาอิตาลีใช่ไหมคะ โอ้ยมีคนทวง มีคนทวงคลิปหอมแก้มพี่จูน คือจะบอกว่า เดี๋ยวให้ดูแน่นอน เก็บไว้ให้ทุกคนให้พี่ๆคิดถึงเรา หนูไม่ลืมสัญญาแน่นอนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการให้อย่างเร่งด่วนเลย แต่ตอนนี้พี่สาวไปใช้ชีวิตอยู่แล้วก็เลย เราก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เจอกัน เดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบ หืม มันน่าแบบเหมือนผีอะทุกคน อืม คนดูเยอะมากอะ จริงวันนี้หน้าฉ่ำจริงค่ะ พี่ช่างแต่งหน้าให้ ลุคนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยชิน ไม่ค่อยแต่ง เขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่ค่อยเห็นตัวเองแบบว่า ตาเข้ม แต่งงานล่าสุดก็ตาเข้มเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นแบบเข้มเบาๆ มากินข้าวนำเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวเย็นกันหรือยังคะพี่ๆ อืม อ๋อ มีเรื่องจะเมาให้ฟัง ไม่ได้เรียกว่าเมาแล้วกัน เรียกว่าจะเล่าให้ฟัง อ๋อ เหมือนเห็นคลิปผ่านๆของน้องบอนนี่ เขาพูดถึงเราด้วยอ่ะ คือจะบอกว่า ประทับใจน้องมาก คือวันนั้นที่ไปงานใช่ไหมคะ แล้วเจอน้อง แล้วแบบเรายืนอยู่ตอนถ่ายรูปรวมใช่ปะที่เห็นคลิปสั้นๆจากพี่ๆอ่ะ คือหนูอะยืนอยู่ริมสุด แล้วแบบรู้สึกเหงามาก คนอื่นเขามาเป็น เป็นคู่ เป็นคู่ เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นเราแบบเจอน้อง แล้วน้องหันมาสวัสดีอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ทุกคนแบบเป็นเด็กน่ารักมาก คือหนูรู้สึกประทับใจน้องมากอ่ะ คือเราแบบ คือเราแบบไปคนเดียว ตัวคนเดียว แล้วคือน้องมากับเป็นพี่เอมมี่ใช่ไหมคะ เอมมี่ก็เป็นเขามาเป็นคู่กันหมดเลย จูเนียร์ มาร์ค แล้วเราคือ ฉายเดี่ยวเวอร์ แล้วน้องแบบหันมาสวัสดีอ่ะ ทุกคนเข้าใจป่ะ มันประทับใจตรงที่แบบว่า เอ้ย คือมันเหมือนเรามีเพื่อนแล้วอ่ะ คือแบบตอนแรกคือนั่งเหงาเหงา นั่งเหงาเหงา แล้วก็ยืนแบบริมสุด แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราแบบ เออ ไม่มีคู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนั้นน้องอาหารมาสวัสดีแล้วน้องน่ารักมากเลยอะค่ะทุกคน ประทับใจมาก เป็นคนที่แบบมารยาทน่ารัก ยิ้มน่ารัก คือเอาจริงๆตอนเนี้ย คือแบบ ประทับใจมากๆ จำ จำได้ขึ้นใจเลย อืม อืม เซา เซาคือภาษาอิตาลีใช่ไหมคะ เซาโฮลา Hola မင်္ဂလာပါ เซา 你好 Hi มาเลเซีย Hi บราซิล เสียงกินอร่อยมาก เศร้าละบอ คนละเศร้าจ้ะแม่ คนละเศร้าเด้อ เศร้าบ้านเฮาก็คือหยัง เศร้าเถาะเศร้าเถาะจั่งซี้บ่ 你好你好吗 เอาจริงหนูอะอยากเรียนภาษาเพิ่มมาก เป็นคนแบบ ไม่เก่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ คือตอนเด็กๆ <laughs> เอาจริงพูดตรงนะ ไม่ได้ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ เป็นเด็กแบบไม่ได้เรียนเก่งขนาดนั้น แล้วก็เป็นเด็กแบบว่า พอจะเอาตัวรอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือความโชคดีอ่ะ คือมีเพื่อนที่แบบตั้งแต่มัธยมอ่ะ คือเพื่อนน่ารักมาก คือเป็นคนเพื่อนน้อยมากตอนมัธยมอ่ะ เพื่อนมีอยู่ประมาณ ถ้ามีเพื่อนสนิทตอนมัธยมมีแค่คนเดียว คนเดียวเลย อืม ขอบคุณนะคะ ตอนมัธยมมีเพื่อนคนเดียว เพื่อนสนิท ใช่ไหมคะ มสี่อย่างเงี้ย เออ เราแบบเปิดเทอมไปอย่างเงี้ย ก็เขาก็จะนั่งเป็นโต๊ะเป็นคู่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราแบบว่า ไม่มีเพื่อน เพื่อนสนิทเราย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งแล้ว แล้วเราเหลือ ไม่เหลือใครเหลือตัวคนเดียว แล้วคือโชคดีมาก มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ ชื่อจุ๊บแจง ทุกวันนี้ยังจำได้แม่นอยู่เลยอ่ะ จุ๊บแจงแบบ จุ๊บแจงเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนอ่ะ เดี๋ยวบอกลักษณะให้จุ๊บแจงเป็นคนแบบอวบ แล้วก็ผมแบบมีความเป็นผมหยิกนิดนึง แล้วก็จะชอบแบบว่าตามเราไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย คือพูดตรงๆว่าจุ๊บ ถ้าไม่มีจุ๊บแจงอ่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเรียนจบไหม เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ทำรายการด้วย มีไปถ่ายรายการด้วย แต่ว่าความโชคดีอ่ะ คือเพื่อนมัธยมอ่ะน่ารักกับเรามากๆ แล้วคุณครูก็น่ารักกับเรามากๆ ทุกคน หนูมีเพื่อนสนิทแค่คนเดียวที่เป็นผู้หญิงที่อยู่มาตั้งแต่มัธยมทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลยอ่ะ คิดถึงนะคะ คิดถึงเหมือนกันนะคะ ลูกหนูหนูเสียงขึ้นจมูกเพราะอะไรรู้ปะ เพราะตอนเนี้ยหนูเผ็ด <laughs> หนูกินส้มตำแล้วน้ำมูกไหล แล้วมันเผ็ด แล้วมันก็เลยแบบ ซีดอะ นึกออกปะแม่ ซีด แล้วเออเราก็เล่าต่อว่าแบบตอนตอนมหาลัยอย่างเงี้ย ก็ความโชคดีคือเจอเพื่อนดีอีก คือพูดตรงๆว่า <laughs> เพื่อนอะในทุกช่วงช่วงอายุมันก็จะต่างกันตอนมัธยมก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้มีกลุ่มเรามีแค่เพื่อนสนิทแค่คนเดียวอะไรเงี้ย แต่มาพอมหาลัยอะเรามีเพื่อนเยอะมากเรามีในกลุ่มอะประมาณเก้าคนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทุกคนอะน่ารักมากในกลุ่มอะ ทุกทุกวันเนี้ยก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ละคนก็คือแบบ พอเพื่อนรู้ว่าแบบเอ้ยเล่นซีรีส์เพื่อนเห็นอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบมา congrats อะไรเงี้ยเพื่อนดีใจมากเพราะเพื่อนอะช่วยเรียนด้วยแล้วก็ช่วยทำงานด้วยนะทุกคนเอาดีๆแบบบางทีอะต่อบทละครอย่างเงี้ย dialogue ก็ให้เพื่อนช่วยอะ คือโชคดีมากตอนเด็กที่แบบเจอแต่ แบบคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ ทุกวันนี้เราก็ยังเจอแต่มิตรภาพดีๆ หนูพูดไปเรื่อยปะ พูดไปเรื่อยเนาะ <laughs> กินข้าวไปด้วยพูดไปด้วย อืม พี่พี่ ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลย thank you ค่ะ กินข้าวกันหรือยังคะ พรุ่งนี้ทำงานไหม บางคนเห็นหยุดมาสี่วันใช่ไหมคะ โรงเรียนหยุดสี่วัน บางที่ทำงานก็หยุดกันสี่วัน พรุ่งนี้เปิดงานแล้วใช่ไหมคะ อร่อยมากครับ เนี่ยแหละ คือหนูกินแค่ส้มตำกับไข่ต้มจบ ถูกต้องมาก คือแค่นี้คือแบบว่าฟินแล้วอะ ชีวิตหนึ่งวันคือชอบกินอะไรแบบเผ็ดๆ มันจะได้รู้สึกตื่น เฮ้ย พี่ฟ้ามา หลอกปะเนี่ย ไหนอะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าตัวจริงใช่ไหมอะ เอ้ย เฮ้ย พี่ฟ้ามา ทำไง แป๊บนึงทำไงอะ พี่ฟ้า พี่ฟ้าค่ะ พี่ฟ้าสวัสดีนะคะ พี่ฟ้า พี่ฟ้า อุ้ยตายแล้ว พี่ฟ้า พี่ฟ้าตัวจริงใช่ไหม อ๋อ นี่ไง หนูเห็นแล้ว อ๋อ นี่ไง พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ พี่ฟ้าหนู วิทำไงอะ หนูอยากเชิญพี่ฟ้าเข้าไลฟ์ด้วยอะได้ไหมคะ หรือว่ายังไงอะ ต้องทำยังไงอะ เฮ้ยพี่เขาจะรับไหมอะ พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้ทำตัวไม่ถูกเหรอคะตอนนี้ เขินอะ ทำยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงหนูเชิญพี่ฟ้า อ๋อหนูส่งโอ้ย พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ พี่ฟ้าพี่ฟ้ากดรับเลย
สวัสดีค่ะ
พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดีใจอ่ะ
ค่ะคนสวย
พี่ฟ้าขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์หนูขอบคุณนะ
เดี๋ยวนะ
ดีใจอ่ะน้ำตาจะไหล
เป็นกำลังใจให้นะพี่เห็นอยู่ว่า แบบ ไอแอคหลุมมันค่อนข้างเขาเรียกแอคอะไรนะแอคปลอมมันค่อนข้างเยอะ
ใช่พี่ฟ้าตอนเนี้ยหนูอะโดนในไอจีด้วยที่แบบว่าคนเขาเอารูปหนูไปตัดเป็น เอ ไอ อ่ะพี่ฟ้า
ได้แต่ว่าเดี๋ยวพี่กำลังจะทำงานพอดี
หนูเปิดกล้องได้แล้ว
เดี๋ยว
พี่ฟ้าทำพี่ฟ้าทำงานอยู่เหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว แวะมาทักทายนะคะ
โอ้โห ขอบคุณนะคะพี่ฟ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาสู้ๆนะคะ
ครับเป็นกำลังใจให้ค่ะ
พี่ฟ้าเหมือนกันนะ
ครับผมบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย โอ้ตายแล้วโอ้ย โอ้ยตัวร้อนไปหมดเลยอ่ะ ทุกคนตอนนี้คือร้อนมากเอาไงอ่ะเปิดพัดลมแป๊บ แม่แป๊บนึงนะเปิดพัดลมก่อนแล้วคืออยู่คนเดียวอ่ะ โอ๊ยตายทำตัวไม่ถูก โอ๊ยหนูขอเปิดพัดลมตอนนี้คือรักแร้เปียกเวอร์ จะได้ยินเสียงพัดลมหนูปะ แล้วเมื่อกี้พี่ฟ้ายิ้มแบบ โอ้โหตายตายไปเลย อุ้ยขอบคุณมากเหมือนแบบมันสานฝันดูมากอ่ะโอ้ยตายแล้วแล้วนึงนะ โอ้กินข้าวไม่ลงเลยมันอิ่มอกอิ่มใจอ่ะทุกคนนึกออกปะ <coughs> stunning ของจริงอ่ะเนี่ย <coughs> แบบ stun เลยอ่ะ โอ้ยดีใจอ่ะแล้วพี่ฟ้าส่งสิงโตให้ด้วยใช่ไหมคะ โอ้ย <laughs> ทำไงทำไงตอนนึงแป๊บนึงนะ enjoy สติ คือตอนแรกอ่ะขึ้นมีพี่ๆบอกว่าพี่ฟ้ามาแล้วหนูอะกลัวโดนหลอกเหมือนรอบที่แล้วอ่ะนึกออกปะหนูก็เลยยังแบบไม่ได้ไม่ได้อะไรพอทุกคนบอกว่าพี่ฟ้ามาพี่ฟ้ามาพี่ฟ้ามา โอ้ยขอบคุณพี่ฟ้ามากโอ้ตายแล้ว คือนี่คือแบบชอบพี่เขามากอะทุกคน ฮับ เก็บอาการก่อน โอ้ยพี่จูนอยู่ไหนอะ พี่จูนเอาไปอวดพี่จูนพี่จูนจะโกรธไหมเนี่ย <sighs> เอางี้นะตอนนี้คือหนูยังหายใจเร็วอยู่เลยอะ Calm down enjoy calm down calm down calm down โอเคนะโอเคนะ สติก่อนลูกโอเค กลับมาอุ้ยดีใจอะทุกคนคือหนูไม่คิดว่าพี่ฟ้าจะเข้ามาดูจริงๆอะแล้วเพราะว่าเวลาหนูโพสเอ็กอะไรไปเงี้ยพี่ฟ้าเห็นหมดเลยอะดีใจมาก เข้าใจแล้วหนูเข้าใจพี่ๆแล้วเข้าใจความรู้สึกละ ไม่อะบอกพี่จูน บอกได้พี่จูนไม่ได้ว่าหรอก เอาไปอวดพี่จูนดีกว่า อืมดีใจอ่ะ แต่เมื่อกี้พี่เขาทำงานอยู่ด้วยอ่ะทุกคน โอ้ยเอ็นดูอ่ะแล้วพี่เขาก็ยังแบบกดรับไลค์เราอ่ะ ตายแล้วชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว เอางี้นะหนูฟินอ่ะ อ๋ออันนี้ฝั่งนี้มันคืออ๋อนี่ไงมันสามารถดูได้ว่าอ๋อโอเค ฟินมาก ตายแล้วชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว เอางี้นะหนูฟินอะ เอางี้นะหนูฟินอะ อ๋ออันนี้ฝั่งนี้มันคืออ๋อนี่ไงมันสามารถดูได้ว่าอ๋อโอเค ฟินมาก จะบ้า ทุกคนฟ้องพี่จูนทำไมพี่จูนไม่ว่าหรอก พี่จูนเขาดีใจกับเราด้วยซ้ำเพราะเขารู้ว่าแบบเออเขารู้ตอนที่เราไปสัมภาษณ์อ่ะ พี่จูนอ่ะรู้ว่าเราชอบพี่อิงฟ้ามาก อุ้ยแล้วเมื่อกี้พี่เขายิ้มน่ารักมากอ่ะหนูแคปไม่ทันอ่ะใครแคปไว้อ่ะฝากส่งมาให้หนูดูด้วยนะ อืมล่าสุดใช้มือคือละสะใจว่ะ อืม จริงยิ้มเมื่อกี้พี่ฟ้าคือยิ้มทีคือละลายอ่ะ อ๋อพี่ฟ้ามีคอนเสิร์ตเหรอคะวันนี้ ไม่อิ่ม <laughs> คือแบบหิวข้าวนะ แต่แบบพอพี่ฟ้ามาเมื่อกี้ทุกอย่างคือหยุดวาง ทุกอย่างก็คือแบบสตันนิ่งจริง ดึงไม่เอาอะไรแล้ว หนูเข้าใจเลยอะว่าไม่เอาอะไรแล้ว มันคืออย่างนี้นี่เอง แล้วก็จับฉลากกัน เพื่อหนึ่งทุ่มนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปแล้ว เพราะว่าจะต้องไป standby ก่อน หนึ่งทุ่มเริ่มไลฟ์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไลฟ์แล้วก็แบ่ง อ๋อเขามีคอนเสิร์ตมิสแกน โอ้ทุกคนว่าลองทุกคนลองแบ่งทีมให้แบบคร่าวๆได้ไหมว่าถ้าใครอยู่กับใครแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออมีน้องหยาด้วยหยาดาอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเป็นกีฬาอะไรให้ให้เราเล่นหืมเอางี้หนูอ่ะเดี๋ยวหนูไปแล้วนะเพราะว่าหนูจะต้องไป standby ก่อน ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ว่าตอนเนี้ยจะได้มีใครเป็นทีมใครอะไรอย่างงี้น่าจะสนุกอ่ะหนูว่าเพราะว่าช่องช่องเหมือนเปิดโอกาสให้นักแสดงผู้หญิงได้ทำกิจกรรมอะไรแบบนี้หนูรู้สึกว่ามันเป็นการกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นหมายถึงว่าเราร่วมงานด้วยกันอยู่ในช่องกันแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยทำทำอะไรหรือว่าเป็นการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันหนูว่าดีนะรอลุ้นเหมือนกันว่าหนูจะได้อยู่ทีมใคร เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะทุกคนเพราะหนูจะต้องไป standby แล้ว เดี๋ยวเจอกันนะคะ หนูไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้มาคุยด้วยบ่อยๆนะคะ ฟินแล้ววันเนี้ย วันนี้ฟินละ วันดีๆ เจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้อยู่ทีมใคร แล้วก็มาลุ้นกันว่า จะมีกีฬาอะไรบ้าง บ๊ายบาย เจอกันนะคะ เดี๋ยวรีบไปกินข้าวแล้วรีบไปเตรียมตัว standby แล้วค่ะ บ๊ายบาย See ya.